สวัสดีครับ อ่านพระคัมภีร์จบใน 1 ปีกับจอห์นประจำวันที่ 31 พฤษภาคม พระธรรม 2 พงศาวดารบทที่ 13 14 และพระธรรมยอห์นบทที่ 12 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 26 ให้เราเริ่มมาที่พันธสัญญาเดิม 2 พงศาวดารบทที่ 13 รัชกาลอาบียา ในปีที่ 18 แห่งรัชกาลเยโรโบอัม อาบียาขึ้นครองราชย์เหนืออาณาจักรยูดาห์พระองค์ครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็ม 3 ปี พระชนนีของพระองค์มีพระนามว่ามีคายา บุตรหญิงของอุริเอลแห่งกิเบอา และมีสงครามระหว่างอาบียาและเยโรโบอัม อาบียาเสด็จออกรบมีกองทัพเป็นนักรบกล้าหาญที่คัดเลือกแล้ว 400,000 คน ส่วนเยโรโบอัมตั้งแนวสู้รบกับพระองค์ด้วยนักรบกล้าหาญที่คัดเลือกแล้ว 800,000 คน อาบียาทรงยืนอยู่บนภูเขาเสมาราอิมที่อยู่ในเทือกเขาเอฟราอิมและตรัสว่าเยโรโบอัมและอิสราเอลทั้งสิ้นจงฟังเรา พวกท่านรู้แล้วไม่ใช่หรือว่าพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลประทานตำแหน่งพระราชาในอิสราเอลเป็นนิจแก่ดาวิดและบุตรหลานของพระองค์โดยพันธสัญญาเกลือ ถึงกระนั้นเยโรโบอัมบุตรเนบัตข้าราชการของโซโลมอนพระราชโอรสของดาวิดได้กบฏต่อเจ้านายของตนและคนอันธพาลบางคนร่วมกับเขาในการต่อสู้กับเยโรโบอัมราชโอรสของโซโลมอนตอนที่เรโบอัมยังอายุน้อยและใจอ่อนแอทั้งไม่สามารถต่อต้านได้บัดนี้ท่านทั้งหลายคิดจะต่อต้านอาณาจักรของพระยาเวห์ที่อยู่ในมือของบุตรหลานของดาวิดเพราะพวกท่านมีจำนวนคนมากมายและมีรูปวัวทองคำที่เยโรโบอัมสร้างให้แก่พระแก่พวกท่านท่านทั้งหลายขับไล่บรรดาปุโรหิตของพระยาเวห์ลูกหลานของอาโรนและคนเลวีออกไปแล้วแต่งตั้งปุโรหิตให้ตัวเองเหมือนอย่างชนชาติทั้งหลายในดินแดนต่างๆไม่ใช่หรือใครที่นำโคหนุ่มและแกะผู้7ตัวมาชำระตัวให้บริสุทธิ์ก็จะได้เป็นปุโรหิตของสิ่งที่ไม่ใช่พระเจ้าแต่สำหรับพวกเราพระยาเวห์เป็นพระเจ้าของเราและพวกเราไม่ได้ละทิ้งพระองค์เรามีปุโรหิตที่เป็นลูกหลานของอาโรนเป็นผู้ปรนนิบัติพระยาเวห์และมีคนเลวีในการทำหน้าที่เขาทั้งหลายถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระยาเวห์ทุกเช้าทุกเย็นและถวายเครื่องหอมตั้งขนมปังเฉพาะพระพักตร์บนโต๊ะบริสุทธิ์ทั้งดูแลคันประทีปทองคำพร้อมกับทั้งตะเกียงให้ลุกอยู่ทุกเย็นเพราะพวกเรารักษาพระบัญชาของพระยาเวห์พระเจ้าของเราแต่พวกท่านได้ละทิ้งพระองค์นี่เนี่ยพระเจ้าทรงอยู่กับเราและนำเราและปุโรหิตของพระองค์พร้อมกับแตรศึกพร้อมที่จะเป่าเรียกทำสงครามต่อสู้กับพวกท่านลูกหลานทั้งหลายของอิสราเอลอย่าต่อสู้กับพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของท่านเพราะพวกท่านจะทำไม่สำเร็จเยโรโบอัมทรงให้กองซุ่มอ้อมมาหายูดาห์ทางด้านหลังดังนั้นกองทหารของพระองค์จึงอยู่ข้างหน้ายูดาห์ส่วนกองซุ่มนั้นอยู่ข้างหลังพวกเขาและเมื่อยูดาห์หันไปมองดูนี่เนี่ยมีการรบอยู่ทั้งข้างหน้าและข้างหลังเขาทั้งหลายก็ร้องทูลพระยาเวห์และพวกปุโรหิตก็เป่าแตรและคนของยูดาห์ก็โห่ร้องทำศึกและเมื่อคนยูดาห์โห่ร้องพระเจ้าทรงโจมตีเยโรโบอัมและอิสราเอลทั้งหมดต่อหน้าอาบียาและยูดาห์คนอิสราเอลหลบหนีต่อหน้ายูดาห์และพระเจ้าทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของยูดาห์อาบียาและประชาชนของพระองค์ก็ชนะด้วยการเข่นฆ่าอย่างมากมายคนอิสราเอลที่คัดเลือกแล้วล้มตายลง 500,000 คนและคนอิสราเอลก็ถูกปราบลงในครั้งนั้นและคนยูดาห์ก็ชนะเพราะพวกเขาพึ่งพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเขาและอาบียาไล่ตามเยโรโบอัมและยึดเมืองต่างๆจากพระองค์คือเมืองเบธเอลกับชนบทของเมืองนั้นและเมืองเยชานากับชนบทของเมืองนั้นและเมืองเอฟโรนกับชนบทของเมืองนั้น เยโรโบอัมไม่สามารถฟื้นกำลังของพระองค์ได้อีกในรัชสมัยของอาบียาและพระยาเวห์ทรงประหารพระองค์และพระองค์ก็สิ้นพระชนม์แต่อาบียามีอำนาจยิ่งขึ้นและมีมเหสี14องค์และมีราชโอรส22องค์และราชธิดา16พระราชกิจอื่นๆของอาบียาวิถีชีวิตและพระดำรัสของพระองค์บันทึกอยู่ในหนังสือคำสอนของผู้เผยพระวจนะอิดโดรัชกาลอาสา2พงศาวดารบทที่14อาบียาจึงล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษของพระองค์และเขาทั้งหลายก็ฝังพระศพไว้ในนครดาวิดและอาสาพระราชโอรสของพระองค์ก็ขึ้นครองราชย์แทนในรัชกาลของอาสาแผ่นดินสงบ10 ปีอาสาทรงทำสิ่งที่ดีและถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์พระองค์ทรงรื้อแท่นบูชาพระต่างด้าวและปูชนียสถานสูงทั้งหลายพังเสาศักดิ์สิทธิ์และโค่นบรรดาเสาอาเชราและพระองค์ทรงบัญชาให้ยูดาห์แสวงหาพระยาเวห์พระเจ้าของบรรพบุรุษของตนและให้รักษาธรรมบัญญัติและพระบัญญัติพระองค์ทรงรื้อปูชนียสถานสูงและแท่นเครื่องหอมจากเมืองทั้งหมดของยูดาห์และอาณาจักรที่มีความสงบสุขภายใต้พระองค์พระองค์ทรงสร้างเมืองป้อมในยูดาห์เพราะแผ่นดินมีความสงบสุขพระองค์ไม่ต้องทำสงครามในปีเหล่านั้นเพราะพระยาเวห์ประทานการหยุดพักแก่พระองค์และพระองค์ตรัสกับยูดาห์ว่าให้พวกเราสร้างเมืองเหล่านี้และล้อมด้วยกำแพงหอคอยประตูและด่านประตูแผ่นดินยังเป็นของเราเพราะพวกเราแสวงหาพระยาเวห์พระเจ้าของเราพวกเราแสวงหาพระองค์และพระองค์ประทานการหยุดพักแก่เราทุกด้านเราทั้งหลายจึงสร้างและเจริญขึ้นและอาสาทรงมีกองทัพจากยูดาห์ 300,000 คนที่มีโล่ใหญ่และหอกและ 280,000 คนจากเบนจามินที่มีโล่และธนูทุกคนล้วนเป็นนักรบผู้กล้าหาญเสราชาวคูชออกมาต่อสู้กับพวกเขาด้วยทหาร1 ล้านคนและรถรบ300 คันและมาถึงเมืองมาเรชาและอาสาทรงออกไปประทะกับเขาและเขาทั้งหลายก็ตั้งแนวรบในทุ่งเขาเซฟาทาที่มาเรชาและอาสาร้องทูลพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์ว่าข้าแต่พระยาเวห์ไม่มีใครช่วยได้เหมือนพระองค์ในการสู้รบกันระหว่างพวกที่มีกำลังกับพวกไม่มีกำลังข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายโปรดช่วยพวกข้าพระองค์เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายพึ่งพระองค์พวกข้าพระองค์มาต่อสู้กับชนหมู่ใหญ่นี้ในพระนามของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายขออย่าให้มนุษย์ชนะพระองค์พระเจ้าจึงทรงโจมตีชาวคูชต่อหน้าอาสาและยูดาห์และชาวคูชก็หลบหนีอาสาและคนที่อยู่กับพระองค์ก็ไล่ตามพวกเขาไปถึงเมืองเกราและชาวคูชล้มตายจนไม่เหลือแม้แต่คนเดียวเพราะพวกเขาแตกพ่ายเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และกองทัพของพระองค์คนยูดาห์จึงเก็บของริบได้มากมายและพวกเขาเข้าตีเมืองต่างๆรอบๆเมืองเกราเพราะว่าหวาดกลัวพระยาเวห์นั้นมีขึ้นกับชาวเมืองทั้งหลายพวกเขายึดเมืองทั้งหมดเพราะมีของที่ริบได้มากในเมืองเหล่านั้นและเขายังเข้าตีเต็นท์ของพวกที่มีฝูงปศุสัตว์และยึดแกะและอูฐไปมากมายและพวกเขาก็กลับไปยังเยรูซาเล็มพันธสัญญาใหม่ยอห์นบทที่12น้ำมันหอมชโลมเท้าก่อนเทศกาลปัสกาได้6วันพระเยซูได้มาที่หมู่บ้านเบธานีซึ่งเป็นที่อยู่ของลาซารัสผู้ที่พระเยซูได้ให้ฟื้นคืนชีวิตจากความตายมีคนจัดอาหารเย็นให้พระองค์ที่นั่นและลาซารัสเป็นคนหนึ่งที่ร่วมรับประทานกับพระองค์ที่โต๊ะขณะที่มาธารับใช้อยู่ด้วยมารีเอาน้ำมันหอมนาราดาบริสุทธิ์ราคาแพงมากหนักประมาณครึ่งกิโลกรัมมาชโลมเท้าของพระเยซูและเช็ดเท้าของพระองค์ด้วยผมของเธอทำให้ทั่วบ้านฟุ้งไปด้วยกลิ่นน้ำมันหอ ม แต่คนหนึ่งในบรรดาสาวกของพระองค์ชื่อยูดาสอิสคาริโอตซึ่งเป็นคนที่ตั้งใจจะทรยศพระองค์พูดขึ้นว่าทำไมไม่เอาน้ำหอมนี้ไปขายจะได้ราคา300เหรียญไดนาริอันและเอาเงินไปแจกแก่ผู้ยากไร้เล่าที่เขาพูดเช่นนี้ไม่ใช่เขาเอาใจใส่ผู้ยากไร้แต่เพราะว่าเขาเป็นคนหัวขโมยและเมื่อมีหน้าที่ดูแลรักษากล่องเก็บเงินเขาจึงเคยยักยอกเงินที่เก็บสะสมไว้ดังนั้นพระเยซูจึงกล่าวว่าปล่อยนางเถอะนางเก็บน้ำหอมไว้สำหรับฝังศพของเราพวกเจ้ามีผู้ยากไร้อยู่ด้วยเสมอแต่เราไม่ได้อยู่กับพวกเจ้าตลอดไปฝูงชนชาวยิวจำนวนมากทราบว่าพระองค์อยู่ที่นั่นจึงพากันไม่ใช่เพียงเพื่อพบพระเยซูเท่านั้นแต่ด้วยความอยากเห็นลาซารัสที่พระองค์ให้ฟื้นคืนชีวิตจากความตายด้วยและพวกมหาปุโรหิตเองก็หมายจะฆ่าลาซารัสเช่นกันเพราะลาซารัสนี่เองที่ทำให้ชาวยิวหลายคนหันเหไปเชื่อในพระเยซูพระเยซูเข้าไปในเมืองเยรูซาเล็มวันรุ่งขึ้นเมื่อมหาชนมาร่วมงานเทศกาลได้ยินว่าพระเยซูกำลังมาถึงเมืองเยรูซาเล็มจึงถือเอากิ่งอินทผลัมออกไปต้อนรับพระองค์แล้วเริ่มร้องว่าโฮสนาขอพระองค์ผู้มาในพระนามของพระเจ้าจงเป็นสุขขอกษัตริย์ของอิสราเอลจงเป็นสุขเถิดพระเยซูจึงนั่งบนลูกลาที่ได้มาตามที่มีบันทึกไว้ว่าธิดาแห่งซีโยนเอ๋ยอย่ากลัวเลยดูเถิดกษัตริย์ของเจ้ากำลังมานั่งบนหลังลูกลาตอนแรกบรรดาสาวกของพระองค์ไม่เข้าใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เมื่อพระเยซูได้รับพระบารมีแล้วพวกเขาจึงจำได้ว่าสิ่งที่เขียนไว้นั้นระบุถึงพระองค์และสิ่งที่ประชาชนได้กระทำต่อพระองค์พวกที่อยู่กับพระองค์ในเวลาที่พระองค์ทรงเรียกลาซารัสออกมาจากถ้ำเก็บศพและให้เขาฟื้นคืนชีวิตจากความตายนั้นก็กำลังยืนยันถึงเรื่องราวของพระองค์ด้วยเหตุนี้ฝูงชนจึงพากันไปหาพระองค์เพราะเขาได้ยินว่าพระองค์ได้แสดงปรากฏการณ์อัศจรรย์นั้นพวกฟาริสีจึงพูดโต้ตอบกันว่าท่านเห็นไหมว่าท่านทำอะไรไม่ได้เลยดูสิทั้งโลกได้ติดตามเขาไปแล้วพระเยซูแจ้งมรณการของพระองค์ล่วงหน้าในบรรดาผู้ที่ขึ้นไปนมัสการในงานเทศกาลนั้นมีชาวกรีกร่วมไปด้วยพวกเขาได้พาไปหาฟิลิปซึ่งอยู่ที่หมู่บ้านเบธไซดาในแคว้นกาลิลีพวกเขาและพูดกับเขาว่านายท่านพวกเราอยากจะเห็นพระเยซูฟิลิปไปบอกอันดรูและทั้งฟิลิปกับอันดรูก็ไปบอกพระเยซูพระเยซูตอบเขาทั้งสองว่าถึงกำหนดเวลาแล้วที่บุตรมนุษย์จะได้รับพระบารมีเราขอบอกความจริงแก่เจ้าว่าถ้าเมล็ดข้าวสาลีไม่ตกลงพื้นดินและตายไปเมล็ดนั้นก็จะอยู่เพียงเมล็ดเดียวแต่ถ้าเมล็ดตายไปก็จะเกิดผลงอกงามผู้ที่รักชีวิตของตนจะสูญเสียชีวิตนั้นไปและผู้ที่ชังชีวิตของตนในโลกนี้จะรักษาชีวิตได้ชั่วนิรันดร์ถ้าผู้ใดรับใช้เราก็ให้ติดตามเรามาและเราอยู่ที่ไหนผู้รับใช้ของเราก็จะอยู่ด้วยถ้าผู้ใดรับใช้เราพระบิดาก็จะให้เกียรติแก่ผู้นั้นจบการอ่านประจำวันที่ 31 พฤษภาคมพระเจ้าอวยพรครับ